ฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสจากโครงสร้างประโยค Je me sens Je me sens โครงสร้างประโยคนี้เนี่ยเป็นวิธีหนึ่งในการบอกความรู้สึก เช่นสมมุติเราอยากบอกว่าเราเหนื่อยอย่างเงี้ย เราอาจจะพูดว่า je suis fatigué แบบนี้ หรือจะพูดว่า je me sens fatigué แบบนี้ก็ได้ มันให้ความหมายเหมือนกันเลย สังเกตเห็นอะไรไหมว่าตรงคำว่าเหนื่อยหรือว่า fatigué เนี่ยเราเติมตัว e ลงไปตอนท้าย เพราะอะไร เพราะว่าในที่นี้เนี่ย je หรือว่าฉันที่เป็นคนพูดก็คือเราที่เป็นผู้หญิง คำว่า fatigué ที่มันเขียนได้2รูป มันต้องผันให้อยู่ในรูปเพศหญิงเพื่อให้มันเข้ากับประธาน แต่ว่ามันออกเสียงเหมือนเดิม ดังนั้นถ้า je หรือว่าฉันที่เป็นคนพูดในที่นี้เป็นผู้ชายเนี่ยคำว่า fatigué มันจะเขียนแบบนี้ หรือก็คือไม่มีตัว e แต่ว่าในภาษาพูดเนี่ยมันออกเสียงเหมือนกัน มันก็เข้าใจได้เหมือนกันนั่นแหละ ทีนี้คำคุณศัพท์หรือว่า adjective ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ย นอกจากมันจะมีคำที่เพศต่างเขียนต่าง แต่ว่าออกเสียงเหมือนเดิมแล้ว มันยังมีคำที่เพศต่างเขียนต่าง แล้วก็ออกเสียงต่างด้วย อย่างเช่นคำว่า content ที่แปลว่าดีใจหรือพอใจ เพศชายเนี่ยมันเขียนแบบนี้ แล้วมันก็จะออกเสียงว่า content ส่วนเพศหญิงเนี่ยมันเขียนแบบนี้ และมันก็จะออกเสียงว่า contente contente หรือถ้าจะบอกว่าฉันรู้สึกแก่เงี้ย สมมติคนพูดเป็นผู้ชาย มันก็จะเป็น je me sens vieux je me sens vieux
Comme je me sens vieux.
แต่ถ้าคนพูดเป็นผู้หญิงน่ะ มันก็จะเป็น je me sens vieille je me sens vieille
Je me sens vieille.
เพราะอะไร เพราะว่าคำว่าแก่ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันเขียนได้2อย่าง แล้วเวอร์ชั่นเพศหญิงกับเพศชายเนี่ยอย่างที่เห็นมันต่างกันโดยสิ้นเชิง หรือมันก็มีคำที่เขียนเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายเหมือนกัน เช่น
Je me sens bizarre. Je me sens bizarre.
Je me sens bizarre. Je me sens bizarre.
ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ย ถ้าคำไหนมันเขียนได้2รูปเราจะวงเล็บไว้ ซึ่งตัวอย่างประโยคที่เราเลือกมาในวันนี้เนี่ยเป็นประโยคที่จะได้ใช้จริง แล้วก็เสียงไม่เปลี่ยนเนาะแต่จะเขียนต่างกันนิดหน่อย มาดูโครงสร้างประโยคกัน Je me sens เนี่ยมันสามารถตามด้วย adjective ที่เอาไว้บอกความรู้สึกได้เลย แล้วก็อย่าลืมว่า adjective ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องผันให้เข้ากับเพศของประธานด้วย
Je me sens pas bien. Je me sens pas bien.
Aujourd'hui, je me sens paresseuse.
มาถึงตรงนี้บางคนอาจจะมีคำถามว่า เฮ้ยแล้วถ้าแบบกูไม่รู้หรอวะว่า <laughs> มันมีเขียนได้2แบบ หรือว่าฉันเป็นผู้หญิงแต่ว่าฉันดันแบบว่าแบบออกเสียงเป็นเวอร์ชั่นเพศชาย เป็น adjective เวอร์ชันเพศชายอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นไรไหมคำตอบคือไม่เป็นไรเลยทุกคน เวลาพูดในชีวิตประจำวันเนี่ยต่อให้เพศมันผิด ถ้าเราใช้ keyword ถูกต้องอะแม้ประโยคมันจะไม่สมบูรณ์ในด้านของ grammar แต่มันสมบูรณ์ในด้านของความหมายเนาะ คนฟังก็ get อยู่ดี ไม่ต้อง serious พร้อมกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มกันเลย c'est parti Je me sens bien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  ฉันรู้สึกดี Je me sens malade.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  ฉันรู้สึกป่วย Je me sens soulagé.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  ฉันรู้สึกโล่งอก Je me sens triste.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  ฉันรู้สึกเศร้า Je me sens fatigué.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  ฉันรู้สึกเหนื่อย Je me sens coupable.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  ฉันรู้สึกผิด Je me sens seul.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  ฉันรู้สึกเหงา Je me sens en forme. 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 ฉันรู้สึกมีแรงกระปรี้กระเปร่า Je me sens bizarre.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  ฉันรู้สึกแปลกๆ Je me sens mieux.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  ฉันรู้สึกดีขึ้น Je sais pas quoi faire. Je sais pas quoi faire.
ฉันไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี Je sais pas quoi manger. Je sais pas quoi manger. ฉันไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี Je sais pas quoi chanter. Je sais pas quoi chanter. ฉันไม่รู้ว่าจะร้องเพลงอะไรดี Je sais pas quoi lui dire. Je sais pas quoi lui dire. ฉันไม่รู้ว่าจะต้องบอกเขาว่าอะไรดี Je sais pas quoi acheter. Je sais pas quoi acheter. ฉันไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดี Je sais pas quoi mettre comme vêtement. Je sais pas quoi mettre comme vêtement. ฉันไม่รู้ว่าจะใส่เสื้อผ้าอะไรดี Je sais pas quoi choisir comme cadeau. Je sais pas quoi choisir comme cadeau. ฉันไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรเป็นของขวัญดี Je sais pas quoi regarder. Je sais pas quoi regarder. ฉันไม่รู้ว่าจะดูอะไรดี Je sais pas quoi lire. Je sais pas quoi lire. ฉันไม่รู้ว่าจะอ่านอะไรดี Je sais pas quoi répondre. Je sais pas quoi répondre. ฉันไม่รู้ว่าจะตอบกลับไปว่าอะไรดี เป็นยังไงกันบ้างคะ พอเดากันได้ไหมเอ่ย ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้เนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอ ฝากกดติดตามช่อง แล้วก็ฝากคอมเมนต์คำว่า Maxi ด้วยนะคะ